ขอผมเป็นน้ำหอม
เชิญท่านเจ้าภาพประพรมน้ำอบน้ำหอมครับ
ตอนนี้ก็ประพรมน้ำหอมนะครับ
ขอต้อนรับท่านสจ
หน้าองค์อินนะครับเพื่อที่จะ
ธีรศักดิ์
ยกองค์อินขึ้นสู่บนหลังช้างเอราวัณนะครับ
ปินะกสังตบมือสดๆต้อนรับนะครับเชิญท่านสจ ประพรมน้ำอบน้ำหอมองค์อินทาธิราชครับเชิญครับ
แล้วขนลุก หลวงพี่ขนลุกเลยแบบว่าฉีดน้ำหอม
นี่นี่ให้ให้พี่เออ อาฉีดน้ำหอมเลยน้ำหอมฝรั่ง
ฉีดน้ำหอมโอ้
ฉีดน้ำหอมฝรั่ง
ถือว่ามีบุญมากที่แบบได้อยู่จนแบบ เปิดงานเลยอ่ะ เมื่อวานอ่ะดิวดิวนั่งรถแบบ เหมือนเหมือนมันจะร้องไห้ตลอดเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเป็นเพราะอะไร
ดีใจเด้อดีใจเห็นตัวจริง อืม
แบบมันขนลุกแล้วแบบเหมือนเราจะร้องไห้
ตีสี่ ตีสี่
ใช่เพราะว่า
ของเก่าเรามาของเก่าเราตามมาบอก
เชื่อไหมว่า
อืม
ดิวดิวไม่ เมื่อวานเนี่ยดิวไม่อยากอยากไปไหนเลย
อ่า
ไม่อยากเข้าห้องน้ำไม่อยากอะไรเลย
ตีสี่
จนจนคนอื่นถามว่าน้องดิวไม่รู้สึกอะไรเหรอเราบอกไม่รู้สึกอะไรเหมือน
เชิญครอบครัว
เหมือนเป็นแบบ ถ้าปกติคนเขาจะเข้าห้องน้ำแล้วชุดดิวไม่สามารถเข้าห้องน้ำได้
สุวรรณทุกท่านครับ เชิญคุณแม่ทองจันทร์และลูกๆ
แล้วดิวไม่รู้สึกอะไรเลย
ครับที่ได้บริจาค เงินหนึ่งแสนบาท
แสดงของ
สร้างองค์อินทาธิราช
เมื่อวานของทิพย์ที่แบบ
ขอเรียนเชิญท่านและครอบครัว
อะไรไม่มี
ปะพรมน้ำอบน้ำหอมครับ
เราดีใจแบบ
เดินมารู้ไหมว่าแบบฉากแรกที่เดินมานะบุรพาเปิดตัวมาคือแบบ
เพื่อเป็นสิริมงคลขอเรียนเชิญครับ
คือแบบอุ๊ย จุติผุดออกมาเลยอ่ะ
เอาบัดที่นี่นายสร้างเตรียมเด้อบัดนี้เด้อ นายช่างเตรียมให้เรียบร้อยครับ
ตอนนี้ก็จะเป็น
ลูกหลานคุณแม่ท้องจันทร์มาเหมือนสุขคนไป
พิธียกนะครับนะก็จะมีพราหมณ์มีพระสงฆ์มีประชาชน
โอเคเนาะ จักม่วงเดี๋ยวรู้เดียวนี่ก็ได้ โอเค
ประชาชนเยอะมากเลย
ขึ้นแล้วแล้วเขาก็จะได้ไป
นี่พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา
ทอดกฐินต่อไป ในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนายช่างครับ
มาร่วม แสดง พิธีอันเป็นมงคล
พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตาเจิมเรียบร้อยแล้ว นะครับคณะสงฆ์จะได้เจริญชัยมงคลคาถาฝ่ายเขามีอีกวะ
โอ้
ฝ่ายครึ่งไม่ไม่ออกคณะนี้ถือน้ำแน่เปียง
เป็นครั้งที่สองตอนนั้นดิวมายกฉัตรรอบนี้ดิวมา
คณะนี้ได้ถือน้ำแน่เปียง
ได้มายกองค์พระอินทร์ดิวแบบดีใจมากๆเลยครับที่ได้มาใครที่ดูคลิปนี้ก็ขอให้มี
เออ เอาฝ่ายไม่อีกมีบ่ ครึ่งต่อไปอีกนะ เออครึ่งออกไปอีก
บุญกุศลแล้วก็ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ
ปัญญาเพิ่นยกก็ปล่อยฝ่ายมาเรื่อยๆปล่อยฝ่ายมาเรื่อยๆเด้อ
เงินทองหลั่งไหลดังสายน้ำ นะครับอันนี้ก็จะเป็นพิธีที่สำคัญอีกหนึ่งพิธีนะครับนะเป็นพิธียกองค์พระอินทร์นะครับขึ้นบนหลังช้างสามหลังช้างสามเสียนนะครับนะ
เอาครึ่งมาครับครึ่งมา บัดย่ามเพลิน ยก บัดย่ามเพลินยกขึ้นในพวกเจ้าปล่อยฝ่ายมาเรื่อยๆเด้อพูดเอาไปหาไม่ออกไฟผุด โดยมีท่านสจ ตาเป็นประธานอีกฝ่ายหนึ่งพร้อมกับท่านกำนันท่านนายกเอามาดีฟังเด้อพี่น้องฟังเด้อ เก้า แปด เจ็ดตีข้องตีกองตีละครั้งตะไลบังไฟผูเด้อ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง ยับออกไปได้ไม่ออกไฟนี่ยับออกไป สองคน สอง สองเคืองณโอกาสนี้ขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปุญญวราภรณ์ เมตตาจับสายสิญจน์ด้านหน้าองค์อินทาธิราช ร่วมกับท่านเจ้าภาพขอกราบนิมนต์ครับสัพพทนมาอีกรอบหนึ่ง
สัพพต้นสัพพต้นเร็วๆผู้ใดถือเอาไปเสี่ยงไว้เลยที
ห้า
คุณแม่คุณแม่
สี่
คุณ
สาม สอง โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย นิมนต์พระยะพระคุณเจ้าเจริญชัย
ยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัน เอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเล กาจิตปันลังเกสีเสปตังวิโภคะเลอา เตตังปะมุตตานังอังปะปันตงปะมุต เตสุนังคาตังสุมังคลังสุปาปันตัง เยตังสุปโนสุมโหโตจะสุยิตังพรหมจาริสุปทา มังปทาคีนังปทาคีนังมโน นังปณิทิเตปทานาปทาคีนานิกะ
พี่มาจับพี่
วานลวัน ทันเต ปานทากิเน จยันโตโพธิยา สักยานังนันทิวันตโนเอวังตวัง โยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปรา ปันนังเกสีเสปตาวิโภคะเลอภิเส อา กาปันตปโม เตสุนังคาตังสุมังคาลังสุปะ ตังสุโหเจตังสุขโนสุมโหโตจะสุยิตังพรหม ลิสุปตากินังกายกัมมังวาจา มังปตากินังปตากินังมโน
ตอนนี้ก็เป็นพิธียกพระอินทร์องค์อินทร์นะครับนะ ขึ้นสู่บนหลังช้างนะครับเป็นสิริมงคล
กัมมัง ปตากินาป
แก่ประชาชนแล้วทุกๆท่านที่ได้ชมคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวก็
ตากินานิกัต วะนาลวันตันเต
ขอให้ผลบุญกุศลในวันนี้สิ่งที่ทำ
ปันตักิเนเต
ในครั้งนี้นะครับนะ
ปะโพธิยาโมเลสักยาปันตัน
จงเกิดกับทุกๆท่านนะครับตลอดจนถึงแฟนคลับทุกๆคนนะครับนะได้เจอแต่เรื่องราวดีๆในชีวิตนะครับนะ
โน เอ วังตวังวิเตโย
เฮงๆร่ำรวยกันทุกคนนะครับแม่ๆนะครับนะ
โห หิจ ยา วังคะเล
แล้วก็แฟนคลับทุกคนนะครับนะ
อปราชิต
ตอนนี้ประชาชนก็เยอะมากๆเลยนะครับนะ
ปันลังเก สีเส ป ตา
ทำบุญด้วยกันนะครับ
ปะมุตตานังอากังปันทองปะมุต เตสุนังกตังสุมังคลังสุปะ ตังสุโหเจตังสุปโนสุมโหโตจะสุยิ พรหมจาริสุปทัก กายกัมมังวาจากัมมังปะทักนังปะทักขินังมโนกัมมังปะนิ เตปะทักขินาปะทัก
เป็นสิริมงคลมากๆเลยครับ
นานิกัตตวานาลวันตันเต
ขอให้ได้โชคได้ลาภกับงวดนี้นะครับแม่ๆวันนี้มาทำบุญใหญ่ครับ
อา ไปดีงามนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นพิธีการในการอัญเชิญองค์พระอินทาธิราชเจ้าปางสิบกรประทานพรทิพย์สิบประการนะครับในมื้อนี้ก็ถือว่าถึงแล้วฮอดแล้วดีงามแล้วเพราะว่าเครนเอาขึ้นได้ซำนี้นะครับโดยเฮียทอใบจากท่านชัยวัสดุก่อสร้าง
ใครดูคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ
เนาะ
สาธุเด็ดฝ่ายเลยครับเด็ดฝ่ายผูกแขนกันเลย
ร่ำรวยเงินทองนะครับนะ
เพราะว่าเฮาเฮ็ดพิธีแล้วเรียบร้อยประเทศต่อไปเป็นหน้าที่ของสร้าง เด็ดฝ่ายผูกแขนกันเลยครับเอ่อฝ่ายพระอินทร์เนี่ยมื้อนี้ว่าเป็นฝ่ายพระ